ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก รางวัลชนะเลิศชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เด็กชายชนสิทธิ์ชื่อเจริญป สี่ทับหก รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กชายณภัทรเทพศรีป สี่ทับห้า รองชนะเลิศอันดับสองเด็กเด็กหญิงมัณฑนาแพงน้อยป สี่ทับสี่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเด็กชายอเล็กซานเดอร์ยูรี เยวิสเซวิโนฟ ชนะเลิศชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเด็กหญิงสุภชัญญาตุลากร รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กหญิงธนิดาแก้วเอียด รองชนะเลิศอันดับสอง ชั้นประถมศึกษาปีที่หกชนะเลิศเด็กหญิงยิ่งลักษณ์คำสุขรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กหญิงพัทรมนพรหมมาป หกทับหนึ่ง และรองชนะเลิศอันดับสองเด็กหญิง ไอรดารินตาชั้นป หกทับเจ็ด การแข่งขันระบายสีอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ชนะเลิศเด็กหญิงพานิพาดาคำเขียว อนุบาลหนึ่งทับหนึ่งรองชนะเลิศเด็กหญิงลภัลดาปากกาทองอนุบาลหนึ่งทับสามรองชนะเลิศอันดับสองเด็กชายสุรบดินทร์อัมพรอนุบาลหนึ่งทับสอง ชั้นอนุบาลสองชนะเลิศเด็กหญิงวรวรันแพทย์ชาอนุบาลสองทับหกรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กหญิงโสภิตาพาแสงอนุบาลสองทับสี่รองชนะเลิศอันดับสองเด็กหญิง พิทยทัศน์ยิ่งรอดชั้นอนุบาลสองทับหก ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งชนะเลิศเด็กชายธนพัฒน์เหลากลมป หนึ่งทับหนึ่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กชายวรพัฒน์นัตโรป หนึ่งทับเจ็ดรองชนะเลิศอันดับสองเด็กชายพระสิงห์บุญคุ้มครองป หนึ่งทับสี่ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองชนะเลิศเด็กหญิงณประพัฒน์บุญเปี่ยมป สองทับสี่รองชนะเลิศเด็กหญิงนาดาเกตสีทองป สองทับสองรองชนะเลิศเด็กชายวชิรวิทย์ขุนแสนป สองทับหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สามชนะเลิศเด็กหญิงพิชยาแพงแซงป สามทับหนึ่งรองชนะเลิศเด็กชายวชิระโสภาหัสดรป สามทับเจ็ดรองชนะเลิศเด็กหญิงวริศราสตะป สามทับห้า การแข่งขันประดิษฐ์ที่ขั้นหนังสือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก เด็กหญิงกวิศราสีทองยศ เด็กชายพระสิงห์บุญคุ้มครองเด็กชายเด็กหญิงเมธิราเมียนเกิด ชั้นประถมศึกษาปีที่สองเด็กหญิงจารุจารุพิชยาป้อกรันเด็กหญิงนาดาเกศสีทองเด็กหญิงภาสินีโพนิ่มแดง เด็กหญิงการกมลกล้าหาญเด็กหญิงปิ่นเพชรเพชรดำ เด็กหญิงนิชาพัฒน์สุวัธิตะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามเด็กหญิงณัฐรินีผู้ผอม เด็กหญิงโสธิดาเร่งหอมเด็กหญิงดวงกมลสิงห์เวียง เด็กหญิงนิชาภาชัยชมพู เด็กหญิงณัชชาพันนา ต่อไปครับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เด็กหญิงณัชชาพันนา เด็กหญิงนิชนันแต้ว่อง เด็กหญิงกัญญากรปุงคองชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเด็กหญิงสิริญญาชนะภัย เด็กหญิงณัชยาทีฆสวัสดิ์เด็กชายกลวัฒน์จันฉายเด็กหญิงทิตานันท์วรรณราชชั้นประถมศึกษาปีที่หกเด็กหญิงวรดาพวงบุตรเด็กหญิงสัสิกรพิมพ์เกษมเด็กหญิงกุลธิดามาสงครามและเด็กหญิงกัญญาณัฐคำพล การแข่งขันประกวดวาดภาพระบายสีชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีที่สี่ถึงหกชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เด็กหญิงนิชนันท์แต้ว่อง เด็กหญิงชรันทิพย์นัก เป้า นักเป่าเด็กหญิงดลยพรบุญมาใสชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเด็กหญิงปพิญญาจีนบำรุงเด็กหญิงปาริตากลิ่นสุขเด็กหญิงธารดาคล้ายภักดีชั้นประถมศึกษาปีที่หกเด็กหญิงกฤชกรเจริญวงศ์ เด็กหญิงทิชาณัฐิชาแซ่ว่องและเด็กหญิงพัชระใหม่น้ำก่ำ การแข่งขันตอบปัญหาสารานุกรมไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก ชนะเลิศ เด็กชายอมรินทร์จัดบาง เด็กหญิงอริสราบัวสุวรรณชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับเจ็ด รองชนะเลิศเด็กชายณภัทรเทพศรีเด็กหญิงนันทิชาทองสอนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับห้า รองชนะเลิศอันดับสองเด็กหญิงเบญจมาศพิจิตรเด็กหญิงชยาดาปั้นเจริญชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับสาม ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าชนะเลิศเด็กชายจิรยุทธ์จันทศิลป์เด็กหญิงพรชนกชนะรัตน์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหก รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กหญิงชลดาบาใสเด็กหญิงนัชยาสังวรการชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับห้า รองชนะเลิศอันดับสองเด็กหญิงภูริกาสุขดีเด็กหญิงสิรัญญาเพชรวัฒนาชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง และชั้นประถมศึกษาปีที่หก รางวัลชนะเลิศเด็กหญิงจิรชยากองคำ เด็กชายกฤษฎากรจันค่อมป หกทับหก รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กชายนิติกรรัตนทวีพัฒน์และเด็กชายทยากรเอกแก้วป หกทับสาม รองชนะเลิศอันดับสอง เด็กหญิงนิสานิสารัตน์ชูช่วย เด็กหญิงโชติกาแก่นวง เดินไปเลยลูก และในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานได้มอบของรางวัลให้กับรางวัลแรกนะครับ กิจกรรมเดินโชว์แฟชั่นหนังสือนะครับเป็นตัวแทน นักเรียนที่เดินแฟชั่นนะครับมา แต่งตัวนะครับเดินแฟชั่นหนังสือ นะครับมารับรางวัลนะครับเป็นตัวแทน รางวัลต่อไปเป็นการแสดงละครคุณธรรมนะครับนักเรียนที่เป็นตัวแทนนะครับ ขึ้นรับรางวัล การแสดงเต้น Let It Go นะครับ และ ดนตรีนะครับนักเรียนที่แสดงดนตรีสากล นะครับรับรางวัล และขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณครูผู้รับผิดชอบกิจกรรมห้องสมุดนะครับคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ทุกท่านนะครับแล้วก็คุณครูวนิดาหัวหน้าฝ่ายวิชาการนะครับได้ถ่ายภาพร่วมกับท่านผู้อำนวยการและนักเรียนที่ได้รับรางวัลที่ด้านบนเวทีนะครับขอเรียนเชิญครับ